มาดูเหตุผลนะคะที่เก๋เข้า sell เมื่อกี้นะ จะเข้ามาตีโซนแนวรับแนวต้านใช่ไหมคะแล้วเห็นจังหวะพอดี กะมองด้วยสายตานะคะทุกคนยังไม่ได้ตีโซนแต่ก็เห็นแล้วว่าเออเนี่ยเห็นไหมหนึ่งก็คือแนวเส้น trend line นะคะของ เอส สี่ นะแนวเส้น trend line ของ เอส สี่ ตรงนี้ใช่ไหมคะเขาขึ้นมาเกือบเกือบถึงโซนแนวเส้น trend line ก็คือเกือบมาถึงโซนแนวต้านเนาะแล้วก็ไปย่อยดูที่ time frame เล็กนะ เอ็ม ห้า อ่ะ เอ็ม ห้า จะเห็นว่าตรงนี้คือโซนแนวต้านย่อยนะคะ ตรงนี้คือต้านย่อยนะเดี๋ยวเก๋ขอเปลี่ยนสี เขาขึ้นมาชนเห็นไหมลองลองดูที่ เอ็ม ห้า นะคะ ขึ้นมาชนเสร็จปุ๊บแล้วถอดไส้เห็นไหมคะถอดไส้อ่ะอันนี้คือที่ time frame เอ็ม ห้า เดี๋ยวไปดู เอ็ม หนึ่ง กันเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้จังหวะนี้พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วหลุดเออแล้วหลุดใช่ไหมหลุด M เอ็ม หนึ่ง อ่ะหลุดปิดแท่งแต่ว่าพอไปดูที่ เอ็ม ห้า เป็นไส้เห็นไหมคะเป็นไส้แล้วก็ทั้งหมดทุกแท่งปิดต่ำกว่าโซนแนวต้านย่อยของ เอ็ม ห้า เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เกดูประกอบกัน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า แล้วก็ดูแนวเส้น trend line ของ เอส สี่ เห็นไหมคะเนี่ยมันมันใกล้ถึงโซนแนวต้านพอดีเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลในการเข้าออเดอร์ sell เมื่อกี้นะคะประมาณนี้ค่ะ ตีว่าอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เก๋ยังไม่ได้เตรียมกราฟไงทุกคนมาเห็นเสร็จปุ๊บแล้วก็เออ คือถ้าสมมติว่าเราดูกราฟจน ดูกราฟจนแบบว่าทะลุปรุโปร่งนะคะทุกคนโซนอะบางทีอะเก๋ไม่ได้ตีเลยนะเก๋มาถึงเสร็จปุ๊บแล้วแค่มองด้วยสายตาแล้วก็ดูว่าเออตรงนี้มันมีโซนอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตีเส้นอะไรเงี้ยเราก็กดออเดอร์ได้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันมันอยู่ที่การฝึกนะคะ เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมทุกคน เอ็ม หนึ่ง คือปิดแท่งแล้วก็สังเกตดูว่าการปิดแท่งปิดเหนือโซนหมดเลยปิดเหนือปิดเหนือปิดเหนืออันนี้คือบางคนน่ะอาจจะโดนโดน เอ็ม หนึ่ง หลอกเห็นว่า เอ็ม หนึ่ง มีการปิดแท่งแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าสังเกตดูนะพอเขียวปุ๊บแดงกลับเขียวปุ๊บแดงกลับเห็นไหมคะคือมันไม่สามารถที่จะยืนเหนือโซนได้จริงจังถ้าสมมติว่าเขาจะไปจริงๆลักษณะของแท่งเทียนจะต้องไม่แดงกลับเข้ามาในโซนแล้วเป็นแรงแรง sell ที่เห็นไหมกลืนกินนะถือว่าเป็นกลืนกินอ่าแท่งเขียวอยู่นะเห็นไหมคะ แรง sell ถือว่ากลับมาเยอะแล้วอะถ้าย่อยลงไปอีกสังเกตรายละเอียดปีกย่อยมาอีกเห็นไหมอันนี้ high อันนี้ high อันนี้ high ต่ำเห็นไหมคะ high ต่ำเสร็จปุ๊บอ่ะอันนี้คือกลับเข้ามาในโซนกลับเข้ามาในโซนแนวต้านอันนี้เด้งทำ swing high ต่ำจังหวะนี้ก็สามารถเข้า sell ได้เช่นกันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้คือถ้าดูการ confirm จริงๆที่มันละเอียดเข้าไปอีกนะปีกย่อย อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ จังหวะไหนที่เราจะเข้าออเดอร์ได้ นั่นก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ confirm เสร็จปุ๊บเข้าเลยค่ะโซนนี้ เพราะว่าตอนนี้คือถึงแม้ว่าจะขึ้นไปปิดเหนือโซนแนวต้านนะคะหนึ่งคือดู เอ็ม หนึ่ง ก่อนนะ ขึ้นมาปิดเหนือโซนแนวต้านก็จริง แต่ว่าลักษณะของแท่งแดงกลับคือเข้ามาในโซน ออกไปอีกก็กลับเข้ามาในโซน ออกไปอันนี้เริ่มเห็นเลยไหมเริ่มมีการ confirm แล้วว่า high ต่ำเห็นไหมกลับเข้ามาในโซนจริงจังแล้วสังเกตดูการปิดเนื้อเทียน ปิดเนื้อเทียนที่ต่ำลงนะ ปิดเนื้อเทียนที่ต่ำลงเสร็จปุ๊บเด้งทำ swing high ต่ำที่อยู่ในโซนนะคะ อันนี้คือ confirm ที่ เอ็ม หนึ่ง แล้วไปดู เอ็ม ห้า อีกทีหนึ่งที่เมื่อกี้บอกไว้ก็คือ การปิดแท่งเทียนต่ำลงมาหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการ confirm หน้า sell นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง คือดูโซน สอง คือดูการปิดแท่ง สาม คือดูการ confirm การพฤติกรรมละเอียดเล็กๆ ด้านในของทั้ง เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม ห้า นะคะ ประมาณนี้